ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์ทรงอุทิศกำลังพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของราษฎร ทุ่มเทพระราชหฤทัยใส่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรของพระองค์ การประมงเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระราชหฤทัยอย่างยิ่งด้วยทรงตระหนักว่าปลาน้ำจืดเป็นอาหารหลักของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่นับวันจำนวนปลาที่มีอยู่ตามธรรมชาติจะร่อยหลอลงไปไม่สมดุลกับจำนวนผู้บริโภค พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมประมงใช้บ่อน้ำในบริเวณสวนจิตรลดาเป็นที่ทดลองเพาะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และหากสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ก็มีพระราชประสงค์ให้กรมประมงนำไปแพร่ขยายพันธุ์เพื่อช่วยลดภาวะทุพโภชนาการให้แก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกลและขาดแคลนอาหารโปรตีนได้มีสัตว์น้ำบริโภคอย่างต่อเนื่องดังคำกล่าวที่ว่าในน้ำมีปลา ปลานิลถูกนำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกโดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศมงกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่นทรงจัดส่งปลานิลความยาวประมาณเก้าเซนติเมตรจำนวนห้าสิบตัวมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ในระยะแรกพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปล่อยลงเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ภายในบริเวณสวนจิตรลดา ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายไปเลี้ยงในบ่อดินเนื้อที่ประมาณสิบตารางเมตรเมื่อเลี้ยงไปได้ประมาณห้าเดือนเศษปรากฏว่ามีลูกปลาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ขุดบ่อใหม่อีกรวมหกบ่อเนื้อที่บ่อละประมาณเจ็ดสิบตารางเมตรซึ่งในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงย้ายปลาจากบ่อเดิมไปลงในบ่อใหม่ทั้งหกบ่อด้วยพระองค์เอง ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีความอยู่ดีกินดีมีแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูกไว้รับประทานพระองค์จึงให้แพร่ขยายพันธุ์ปลาชนิดนี้ให้ทั่วประเทศต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยเก้า พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้ว่า ปลานิล และได้พระราชทานลูกพันธุ์ปลานิลความยาว สามถึงห้า เซนติเมตรจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวให้แก่กรมประมง เพื่อนำไปขยายพันธุ์ที่แผนกทดลองในบริเวณเกษตรกลางบางเขน กรุงเทพมหานคร และสถานีประมงต่างๆทั่วประเทศเพื่อทำการขยายพันธุ์ ซึ่งต่อมาได้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั่วโลกในนามปลานิลสายพันธุ์จิตรลดา แล้วแจกจ่ายให้กับราษฎรผู้สนใจนำไปเลี้ยง ปัจจุบันปลานิลเป็นพันธุ์ปลาหลักที่กรมประมงใช้ส่งเสริมให้ราษฎรเลี้ยง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารโปรตีนของราษฎร ปลานิลเป็นเสมือนสื่อกลางแห่งสันถวไมตรีที่สร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นอย่างยิ่ง ระหว่างราชวงศ์ญี่ปุ่นและราชวงศ์ไทย ปลานิลยังมีบทบาทต่อการพัฒนาประมงน้ำจืดไทย คือเป็นพันธุ์ปลาที่สามารถขยายพันธุ์ได้เร็ว มีราคาถูก อีกทั้งยังนำมาประกอบอาหารได้อร่อยหลากหลายชนิด เกษตรกรจำนวนมากทั่วประเทศทั่วภูมิภาค สามารถยึดอาชีพเพาะเลี้ยงปลานิลจำหน่าย ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น